คลิปนี้ไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ สิบแปด บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญ โหมะเขือยาวมากอะแม่
เอาไว้แย่หีกูกลางคืน ไอ้สัตว์ทำในพวกวุ่นวายกับกูนะ
ก็รู้ต้องอยู่เป็นห่วงแม่เดี๋ยวเกิดมันล้มล้มหน้า
เฮ้ยล้มยี่อะไรกูทำกูกูได้กูก็ก้อยตำของกู
แล้วแม่เอามะเขือไปทำอะไรอะคะ
ไว้แย่หีกู
แม่เดี๋ยวหนูไปล้างให้ก็มันจะสกปรก
ไม่ต้องกูทำกูกูเองอย่าเมกไม่อร่อยอีก
แม่ทำแกงอะไรอะคะ
แกหนีใจแตก
โอ๊ย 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 ก็แม่
จัดเลย แม่ง
โอ๊ยขอโทษค่ะแม่ทำให้หนูหัวเราะตดแตกเลยค่ะ
ดอกตองเลย
แม่ โอ้ เพื่อนๆขากูได้ยินเสียงไหมนุกตดแตกเลยค่ะ
กูจะไปบอกแฟนคลับอีกไม่อายเขาเลยเหรอ
โอ๊ยก็แม่พูดแกงหีใส่แต่จนแตก
เหี้ย เหี้ยจริงๆโคตรเหี้ยเลย
เพื่อนๆค่ะวันนี้คุณแม่เทพก็จะมาทำอาหารนะคะนุกก็เลยต้องมาตรวจตรานะคะ
มึงไม่ต้องเลยนกมึงอย่าบูมล่าเลยกูทำการว่ะ
แม่ก็นุกก็อยากอยู่เป็นเพื่อนแม่นุกเหงาอ่ะ
ไม่ต้องเลยกูอยู่ของกูคนเดียว
แม่อยากจะเข้าใส่นุกดีนุกผวาเออ
ถ้ามึงไม่อยู่บ้านนี้กูแกงเจ็ดแล้วพวกกูไม่อยากจะตำต่อหน้ามึงกูรำคาญมึง
แม่อย่าพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวไปเก็บให้ค่ะ
เออก็ยังชั่ว
เพื่อนๆค่ะนุกกี้เป็นลูกกระตันอยู่กับตาเวตี้ไหมคะเพื่อนๆวันนี้
มันจะตายเองหีเลยจิ
แม่เขาน่าจะทำแกงมัสมั่น
มันจะมันพ่อมึงเหรอ
เอามาแกงอะไรอ่ะเออนิดนึงไปเดี๋ยวหนูไปล้างให้ด้วย
ไม่ต้องเอาวางไว้กูจะไป
ล้างนิดเดียว
บ้ากูยังไม่ทำงานไม่เสร็จเสือกจริงๆกูอีดอกตองเลย
โอเคใส่มาเดี๋ยวหนูไปล้างให้ไม่ได้แต่มันมีพวกยาฆ่าแมลงแม่มันอันตราย
เดี๋ยวออกไปซื้อให้กูกระปุกด้วย
ได้เหรอแม่เอาไว้ล้างผักเหรอคะ
ไว้ล้างหนีกู
แม่
อีเหี้ย
แม่พูดกับหนูดีๆหนูเขินเพื่อนตอนที่แม่เทพกำลังเด็ดอยู่นะคะนะ
เดี๋ยวเหี้ยอะไรกูใช้มีดติดกัดอัด
คือว่าอันนี้เป็นผักเป็นสมุนไพรค่ะอะไรคะคือมันเป็นอาหารที่แบบ ต้านมะเร็งโดยเฉพาะเลยค่ะเพื่อนๆนะ คือตอนนี้แม่เทพต้องรักษาด้วยการที่แบบยาประฉียาของหมอแพทย์ปัจจุบันแล้วใช่ไหมคะแต่คราวนี้มันต้อง รักษาแม่ด้วย อาหารควบคู่กันนะคะมันถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ โอ้ยน่าเยี่ยมมาก น่าเยี่ยมมาก จริงๆแล้วอ่ะภายในตัวนุ้มีความงดงามที่ซ่อนอยู่ค่ะ เอากรรไกรไหมอะคะแม่
ไม่ต้อง
หรือหั่นเบาๆแม่เดี๋ยวหนูหั่นให้ไหม
ไม่ต้อง เหี้ยนี่
กูไม่เข้าใจว่าทำไมแม่กูถึงไม่ชอบกู ทำไม ทำไม ไม่เข้าใจว่าทำไม
ไม่ทำไมอ่ะแต่ไม่ชอบ
ทำไม ทำไมถึงรังเกียจกูนักหนา กูไม่เข้าใจแม่กูเลยเพื่อนๆกูเหนื่อยมาก